อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะออกรถกับเราอย่างที่บอกโปรโมชั่นของเราดีเราเด็ดขนาดไหนเรามีบริการซักเบาะพรมให้ทุกคันของเราเนี่ยมีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยเป็นระยะเวลา1ปีนะถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยออกรถมือสองกับเราสามารถเอารถไปซ่อมตามโชว์รูมรถยี่ห้อนั้นๆได้เลยนะครับ1ปีเต็มถ้าลูกค้าสนใจก็อย่าลืมทักมานะครับโทรหาผมได้เลยครับแอดมินบูมนะครับ 0865475823 หรือว่าจะติดต่อผ่าน LINE แอดนะครับตามด้านลิงก์ด้านล่างของลิงก์ก็ได้นะครับผม ครับผมบูม GT-Auto ครับกลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งครับวันนี้รถดีรถเด็ดประจำสัปดาห์เราจะพามาชม Honda City ปี 2018 คันนี้มีอะไรบ้างมาเลย คันนี้ Honda City เครื่องยนต์ 1.5 ตัว S คันนี้ 2018 อายุรถก็อยู่ที่ 2 ปี เลขไมล์อยู่ 74,444 กิโลเมตร กับอายุการใช้งานคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีออปชั่นพิเศษมีอะไรยังไงทำไมคุณลูกค้าต้องใช้และต้องมาซื้อที่เรานะคันนี้ได้กระจังหน้าเป็นตัวใหม่แล้วนะกระจังหน้าตัวนี้minor change มาตั้งแต่ปี 2017 ใช้ถึง 2018 นะแล้วหลังจากนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.0 ที่เป็นตัวเทอร์โบนะครับขยับมาทางด้านไฟหน่อยไฟตัวนี้ยังเป็นแบบ multi reflector อยู่แต่ว่าจะได้เป็นตัว daylight มาให้แล้วนะครับจะมี daylight มาให้คือกรณีถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเนี่ยตรงนี้มันจะทำงานอยู่แล้วนะครับ ความเดิมความแห้งที่กล้าท้าให้ลองจะบอกว่าฝากระโปรงเหมือนเดิมครับเพราะโหสวยงามเครื่องยนต์ 1.5 i-VTEC อันนี้เป็นในส่วนของตัว generation สุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบ นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเราจะมาขยับมาดูด้านข้างก่อนว่ามีอะไรมาให้บ้างแล้วก็ความเดิมความแห้งความสดของ GT เราเนี่ยยังอยู่ครบนะผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนสิ่งแรกเราจะบอกว่าภาษีคันนี้หมดพฤศจิกานะออกไปก็คือลูกค้าใช้ต่อได้เลยไม่ต้องเสียตังค์ต่อภาษีนะหมด 23 พฤศจิกาปี 64 ยังใช้ได้เลยสไตล์เรารถเดิมรถเด็ดสีดีสีแห้งเดิมหน้าเดิมหลังเดิมเป็นยังไงยังเหมือนเดิมในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยบอกเรื่องของแผ่นเพจไว้ถูกไหมครับแผ่นเพจส่วนใหญ่จะเป็นของ Toyota Toyota อยู่ที่หน้าเครื่องรถเก๋งนะแต่ของ Honda จะอยู่ที่ฝั่งประตูคนนั่งหน้าด้านซ้ายนะครับมาดูกันนี่ผมเปิดให้ดูก่อน นี่ ไล่มาเลยความเดิมความเด็ดความแห้ง
ต่างกันก่อนหน้านั้น
ตัวนี้สีเขียว
มารีแล้วก็ทำได้
ของ Honda ตัวนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่นะ
วันนี้
ไม่มีร่องรอยการแกะการแซะการแงะใดๆนะไม่ได้มีการตัดต่อรถไม่ได้มีการใดๆรถคันนี้เป็นรถเดิมๆแท้ๆนะครับขยับลงมาสติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่สติกเกอร์ใสๆเนี่ย
ไหนกันแล้วคุณผู้ฟัง ก็อย่าลืม ผมแล้วก็ จุดนี้ครับ
ความเดิมนะ
แพ็กเกจ
แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์แอร์แบ็กยังไม่ได้มีการแกะเลย
สลัวไลฟ์ ที่น่าน นะครับมูลค่ารางวัลละ
ให้ตากล้องซูมหน่อย
19,000 บาท 3 รางวัลด้วยกัน
นะ รอยอาร์ครอยเขาเรียกรอยแต้มสีรอยอะไรเดิมๆจากโรงงานยังอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูความเดิมของตัวนี้
นะฮะให้คุณเปลี่ยนจังหวะชีวิตนะ และทริปความสนุก
ตัว ประตู
ครับ
นี่เม็ดอาร์คเม็ดลายเรียกได้ว่ายังคมชัดตลอดไม่ได้มีการตัดต่อรถใดๆรถเราเดิมเรากล้าเปิดให้ดูทุกประตูเลยผมเปิดให้ดูทุกประตูเลย
แพ็กเกจให้คุณไปพัก
นะ อันนี้ด้านนะด้านหน้ามาด้านหลัง
สบายมากๆแล้วก็อาหารการกินอุดมสมบูรณ์
นี่ ผมเปิดให้ดูเลยเม็ด
93 ดีกรีในแอป
ชัดๆคมๆ
ดูใต้โปรไฟล์ของคุณนะครับมีตัวเลขอยู่
นะ ทุกอันของเราเนี่ย
93 ดีกรีกดลูกศร
สวยๆ สดๆที่สำคัญตรงนี้
ได้เลย
สติกเกอร์ยังอยู่ใสๆเหมือนเดิมนะไอ้รอยแหว่งๆตรงนี้เป็นของธรรมชาติของ
เดี๋ยว
Honda อยู่แล้วนะทุกคันต้องมีผมจะบอกให้ไปดูฝั่งนู้น ผมพาดูรอบคันก่อน สวยๆ รถเราสวยๆเดิมๆกล้าเปิดให้ดูทุกประตูเลยผมจะบอกอย่างนี้นี่มาดูคันนี้ด้านหลัง เหมือนเดิมรอยแหว่งที่ผมบอกเห็นไหมสติกเกอร์ยังอยู่นะสติกเกอร์ตรงกลมนี้ยังอยู่ใสๆยังไม่มีการแกะใดๆนะเรียกว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีใดๆกล้าท้าพิสูจน์มาดูได้เลยเรากล้าเปิดให้ดูทุกประตูมาดูฝั่งคนนั่ง คนขับฝั่งคนขับ นี่ สดใสสดใสลุ่งโพทองใสๆ กลมๆรอยเม็ดต่างๆเนี่ยตากล้องซูมได้ทุกประตูเลย นะความพิเศษของตัวนี้บอกก่อนว่า คันนี้รถปี 2018 แต่สิ่งที่ลูกค้าเอาไปใช้และไม่ต้อง คือคันนี้เอาไปใช้ต่อได้เลยเมื่อกี้เรื่องแรกที่บอกว่าฟิล์มก็ยังเข้มอยู่เบาะหนังคันนี้เจ้าของก็เปลี่ยนมาแล้วที่สำคัญยางคันนี้ที่ได้จะได้เป็นยางขอบ 15 นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของยางตัวนี้จะเป็นปี 20 แล้วสัปดาห์ของยางจะอยู่ที่สัปดาห์ที่ 42 แล้วก็เกือบปลายปี 20 แล้วเรียกได้ว่ายางใหม่กิ๊บๆเพราะปีนี้ที่เราคุยเราถ่ายกันอยู่เนี่ยเป็นปี 2021 นะประมาณต้นปีเรียกว่ายางคันนี้ก็คือยางใหม่เลยลูกค้าไปใช้ได้อีก 2-3 ปียาวๆไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะความคุ้มค่าไฟท้ายนี่ได้ไฟท้ายแบบใหม่แล้วนะเป็นตัว minor change หลังจากปี 2017 ตัวนี้ก็ได้แล้วเพราะต่อจากนี้ที่เราบอกว่ามันจะเป็นตัว 1.0 แล้วแล้วก็ไล่ลงมาที่กันชนด้านหลังจะบอกว่าอารมณ์เหมือนกับติดสเกิร์ตเลยแต่ตัวนี้เป็นตัวจากโรงงานมันนะแต่ว่าถ้ามองจากด้านหลังเนี่ยเหมือนกับเราติดสเกิร์ตไว้ให้รอบคันแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นออกอารมณ์ที่แบบว่าสปอร์ตร่วมสมัยมากรีโมทตัวนี้ตัวเริ่มก็จริงแต่ว่าเพิ่มออปชันในส่วนของการเปิดฝาท้ายที่ตัวรีโมทมาให้แล้วเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูว่าระบบไฟฟ้าทำงานได้ปกตินะ1 2 3ปุ๊บเปิดเลยเห็นไหมครับจะบอกว่าเปิดมาแล้วกว้างขวางนะจะมาดูตรงตะเข็บกันก่อนเนี่ยตะเข็บเนี่ยรอยดูเนี่ยรอยเดิมๆเนี่ยไม่มีการพ่นสีไม่มีการเคาะใดๆเลยนะครับมาดูที่ขอบซิลิโคนต่างๆนะกดเนี่ยยังตรงอยู่เลยนะกดเนี่ยยังนิ่มๆอยู่เลยตัวเม็ดอาร์คเนี่ย2จุดเนี้ยยังกลมบล็อกอยู่เลยใสแจ๋วอยู่เลยนะของเรานี่ ลองดูได้นะครับ เรียกได้ว่าความเดิมความสดเนี่ยยังเหมือนรถใหม่อยู่ที่สำคัญห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยกว้างขวางนะเรียกได้ว่าได้ทั้งความสูงความกว้างเลยนะมิติตรงนี้จะบอกว่าใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยผมว่าได้ประมาณ 2-3 ใบได้อยู่นะหรือจะเอาไปใส่ถุงกอล์ฟก็สัก3ถุงก็น่าจะอัดได้อยู่นะที่สำคัญจะมาบอกว่าตรงนี้เปิดดู ยางอะไหล่นี่ยังอยู่ครบนะครับเครื่องมือแม่แรงยังอยู่ครบยางอะไหล่นี่ยังไม่ได้แตะพื้นเลยนะยังแบบใหม่ๆอยู่เลยยังไม่ได้มีดอกยางยังไม่ได้มีการสัมผัสยังไม่ได้มีการใช้เลยนะครับ ตะเข็บต่างๆรอยซิลิโคนนี่ลองรอดูนี่ว่าแห้งๆเดิมๆจากโรงงานนะครบ ปิดไป สดใส ด้านหลังต่อเลย คันนี้ที่บอกว่าออกไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วจะมีเสน่ห์คืออย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว Honda City ตัวเริ่มต้นนะจะได้เป็นตัวเบาะผ้าจากโรงงานนะแต่คันนี้ลูกค้าเดิมเนี่ยเปลี่ยนเป็นเบาะหนังไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูความสะอาดของเบาะหนังแล้วก็ในส่วนของฟิล์มคันนี้เป็นตัวลามิน่า ออกลูกค้าที่ออกกับเราเนี่ยไม่ต้องไปติดฟิล์มใหม่แล้วคันนี้ยังใช้ได้อีกยาวๆน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้เติมนี่เติมได้ที่แก๊สโซฮอล์91เติมได้ E20 E10 E20 E85 รองรับได้ถึง E85 สบายๆเบาะหนังบอกให้แล้วว่าทำมาแล้วจริงไม่จริงมาดูมาชมนี่ Honda City ตัวนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานแต่คันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วสีดำแล้วก็เย็บลวดลายเนี่ยเรียกได้ว่าสเปคโรงงานเลยนะครับมาดูความสะอาดเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะตะเข็บคู่ เล่นลายเล่นลายก็คือเปรียบเสมือนลูกค้าได้เบาะหนังออกห้างเบาะเรานะปรับสูงต่ำได้แล้วตัวนี้ตัวเริ่มต้นก็จริงแต่สามารถปรับสูงต่ำของเบาะได้ปรับพนักพิงได้แล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะ6ทิศทางผมบอกไปตั้งแต่ทุกๆ EP ว่าออกรถที่เราเนี่ยเราเน้นดูแลในเรื่องของความสะอาดใส่ใจในเรื่องของห้องโดยสารด้วยนะไม่ได้ว่าได้แต่รถเดิมๆแต่ว่าห้องโดยสารเนี่ยไม่สะอาดของเราเนี่ยคุมได้ทุกอนูเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังเรียกได้ว่าสะอาดแล้วก็สวยงามมาดูเรื่องฟังก์ชันการใช้งานรุ่นนี้ยังเป็นกุญแจสตาร์ทอยู่นะครับ จะบอกว่าเรือนไมล์ก็ยังเป็นเรือนไมล์ตัวปกติมาตรฐานแต่ว่าที่เราแจ้งไว้เมื่อหัวคลิปก็คือเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 74,444 กิโลนะครับก็คือตามนี้รถปี 2018 ประมาณ 3 ปีก็คือไม่ถึงแสนโลก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับปุ่ม Econ Mode นะปุ่มสีเขียวเนี่ยอยู่บริเวณตรงคอนโซลเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่เรากดไปเนี่ยมันจะมีตัวสัญลักษณ์รูปต้นไม้ขึ้นมาที่เรือนไมล์นะตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาเรากดปุ่มใช้งานสังเกตว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยมันจะลงมาหน่อยเป็นไงบ้างครับสำหรับพาชมพาทัวร์รอบคันรถดีรถเด็ดประจำสัปดาห์ Honda City ปี 2018 ตัว S ตัวเริ่มต้นคันนี้ จะบอกว่าคันนี้ตอนออกห้างอยู่ศูนย์เนี่ยน้องคันนี้ราคาร่วมๆประมาณ 600,000 นะแต่ว่าอายุรถใช้งานมา 2 ปี ตอนนี้เราขายอยู่ที่ 419,000 บาท ฟังไม่ผิดครับหายไป 2 ปีหายไป 200,000 กว่าบาทมาซื้อมือ 2 กับเราคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วโคตรจะคุ้มเลยครับจะบอกว่าอย่างนี้ 419,000 บาทที่เต็นท์ GT-Auto ของเรานะครับ ลูกค้าทุกท่านที่มีเครดิตที่มีประวัติมาบ้างแล้วเนี่ยสามารถทักเข้ามาหาผมได้นะครับ ติดต่อแอดมินบูมได้เลย เจ้าหน้าที่ธนาคาร Finance Leasing เนี่ยดูแลลูกค้าทุกๆท่านทุก ๆ อาชีพเลย เรียกได้ว่าขอให้มีรายได้แล้วก็ตรวจสอบได้เนี่ย ทักมาหาเราเราจัดให้คันนี้จัดได้เต็มนะออกรถเนี่ยออกรถกับเราอย่างที่บอกไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ถ้าลูกค้าเคยมีประวัติ ที่บอกว่าประวัติเคยมีผ่อนบ้านผ่อนรถมาแล้วหรืออะไรพวกนี้เราสามารถยื่นจัดให้เต็มได้ทุกราคาทุกเงื่อนไข ตกผ่อนก็ง่ายๆ ประมาณเดือนละ 7-8,000 บาท ตามเครดิตที่ธนาคารไฟแนนซ์อนุมัตินะครับสำหรับวันนี้รถดีรถเด็ดประจำสัปดาห์วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP ถัดๆไปว่าในสัปดาห์ต่อๆไปจะมีรถรุ่นไหนมาแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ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 